อืมตอนนี้ ส่วนประกอบต่างๆเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ถ่ายเป็นที่ระลึกยังไม่ได้ติดกาวเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปติดกาว นะครับจะเปิดให้ดูกัน นี่เป็นโครงสร้างไม้หลัง นะครับ คออะไรเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวจะได้ปิด ถ่ายให้ดูกัน ส่วนนี้เรียก Spanish Heel ก็ เชื่อมต่อด้วยริม ระหว่างคอ นี่คือริมนะครับสี่ตัว อันนี้ก็ยึดไว้ก่อน หลังจากติดกาวเรียบร้อยแล้วค่อย ถอดออกมาจากโซเลล่า นะครับก็ ตัวนี้จะไม่มีค้ำยันเพราะว่าผมใช้ ไลนิ่งเป็นตัวค้ำยันในตัว นะครับ จะใช้ไลนิ่งแทนแทนตัวค้ำยันที่รับโครงสร้างไม้ คล้ายๆอย่างนี้ครับเมื่อก่อน ไว้รับโครงสร้างไม้หลัง อยู่ตำแหน่งนี้สี่ตัว แต่ตอนนี้เปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะแข็งแรงกว่าแบบค้ำยัน นะครับพัฒนาไปเรื่อยๆกูบล็อกเป็นไม้เนี่ยติดทีละชิ้นเป็นไม้ขนุนนะครับ เช่นเดียวกับ soundboard soundboard ก็ไม้ขนุน ส่วนโครงสร้างภายใน โครงสร้างภายใน ช่วงบนจะเป็น Open Harmonic Bar นี้ส่วนที่เป็นรู เรียกว่า Open Harmonic Bar เป็นไม้แจง นะครับแล้วก็ fan base เจ็ดตัว นี่เรียก fan base เจ็ดตัวเป็น เป็นไม้ นนทรี และนี่ก็คือ End box End box ก็เป็นไม้นนทรี ไม้ข้างเป็นไม้ ชิงชัน ไม้คอเป็น ไม้สะเดาลาย นะครับประมาณนี้ ดูด้านนอกจะเนียบมาก นะครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงอะไรเสร็จแล้วผมก็จะ มาปิด กาวก็ค่ำๆก็เย็นๆก็เป็นตัวแล้วครับ ออกจากนี่มาเป็นตัว แรกเริ่มเริ่มทีผม ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เมื่อเช้าไม้หลังผมใส่เข้าไปแล้วผมรู้สึกมันไม่สวย <laughs> ก็เลยเปลี่ยน ด้วยความที่ อ่านี่นี่คือของเขา แรกเริ่มเลยรหัสเดียวกัน ศูนย์ห้าก็เป็นไม้ชิงชันเหมือนกัน นะครับผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะ ให้มันดูสวยหน่อย พอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ปั๊บผมก็เปลี่ยนโครงสร้างไม้หลัง เป็นแบบเจาะรูแล้วก็ลามิเนต นะครับ ก็มีไม้ ไม้มะม่วงแล้วไม้มะลิด แล้วก็ไม้มะม่วงสามชิ้น สามชิ้นต่อหนึ่งอัน ประมาณอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำแบบ นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเนาะ ผมผมจะให้ดูอะไรอย่าง สองชิ้นนี้ น้ำหนักใกล้เคียงกันมากหรือจะเท่ากันก็ได้มั้ง เดี๋ยวลองชั่งดู นี่ของเดิม สองห้าหก ของใหม่ที่ผมทำขึ้นมาใหม่ก็ สองห้าหกเท่ากันเป๊ะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาตำแหน่งเท่ากันหมดนะ เพราะว่าเมื่อเช้าไอ้ตัวบ่าเนี่ย บ่ามันเนี่ยผม ที่รับโครงสร้างเนี่ย ผมทำสำหรับ สำหรับตัวนี้เนาะ สำหรับตัวนี้ทำไป แล้วพอผมทำใหม่ก็จะเท่ากัน น้ำหนักก็จะเท่ากัน นะครับก็ เพื่อไม่ให้สิ่งที่เริ่มต้นมาแต่แรกอะว่ามันมันมันจะผิดเพี้ยนไปจากที่ผมคิด ก็ ทุกอย่างจะเท่ากันหมด นะครับ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน เปลี่ยนอย่างระมัดระวัง ก็ บันทึกไว้ครับว่าเอาไว้ให้เจ้าของดูว่าเออ ผมพิถีพิถันกับมันมาก นะครับขอบคุณครับที่ติดตาม